ณที่จังหวัดอุทัยธานีครับในวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวที่จะบอกกับท่านว่าศักยภาพในภาคกลางตรงนี้ พร้อมเต็มที่ครับในเรื่องของการจัดตั้งบริษัทประชารัฐรักสามัคคีเราไปดูกันนะครับว่ามีดีอย่างไร ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับตอนนี้อยู่เมืองพระชนกจักรีแหมเป็นเมืองที่บอกตรงว่าถ้าเอ่ยตรงนี้ต้องอุทัยธานีครับแล้วก็มากับคณะ ทำงานของประชารัฐรักสามัคคีส่วนกลางเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าตรงนี้เป็นอย่างไรในฐานะท่านประธานสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
โอ้โหผมเห็นความคึกคักในภาคกลางที่เรามากันเนี่ยตื่นตัวอย่างมากตรงนี้นี่หลักการที่เรามาดูกันตรงนี้เนี่ยเรามองเห็นศักยภาพยังไงครับในท้องที่ภาคกลางครับ
ครับก็ได้ขออนุญาตเรียนกับทางท่านผู้ชมนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยทางคณะพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ
ครับผม ครับผม
เราเดินทางมาที่ภาคกลางนะครับก็ได้เดินทางมาทั้งจังหวัดชัยนาทและตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี
ครับ ครับ
นะครับก็ได้ความกรุณาจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านประภัสมาลาการนะครับซึ่งก็วันนี้เราได้ประชุม
ครับผม
นะครับในส่วนของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีอุทัยธานีจำกัดวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยแล้วก็ฟังเรื่องราวนะครับที่เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับจากทางพี่น้องในชุมชนนะครับ
ครับ ครับครับ ครับผม
ก็มีอยู่ในหลายภาคส่วนนะครับจากประเภทของงานที่แตกต่างกัน
ครับผม ครับผม
นะครับเพราะว่าในส่วนงานของเราเนี่ยมีทั้งทางด้านการเกษตรการแปรรูปและก็การท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับอย่างเช่นตอนช่วงเช้า
ครับ ครับผมครับ ครับ
นะครับเราได้มีโอกาสเดินทางนะครับมาที่ทางด้านบ้านหนองฉาง
ครับผมครับครับ
นะครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับผู้ผลิตข้าวเกษตรอินทรีย์ที่บ้านหนองฉาง
อืม ครับผมครับ
นะครับก็พบกับทางท่านประธานกลุ่มนะครับท่านผู้ใหญ่
อืม
สาครนะครับผมเรียกพี่สาคร
ครับผมครับ ครับผม
ซึ่งก็ที่น่าสนใจครับจริงๆแล้วมีการปลูกข้าวนะครับมีเรียกว่า
อืม
อุปกรณ์ข้าวของเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จริงๆแล้วเนี่ยจะพัฒนาในรูปแบบของข้าวนะครับที่ทุ่งโพที่บ้านหนองฉาง
ครับผมครับครับ
นะครับ อย่างน่าสนใจทีเดียว
ครับผมครับ
นะครับเพราะว่าเขามีเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ข้าว
ครับผม
นะครับแล้วก็เน้นในเกี่ยวกับเรื่องของข้าวเกษตรอินทรีย์
โอ้ครับผมครับ
นะครับมีการทำน้ำหมัก
ครับ
นะครับไม่ว่าจะมาจากมูลของสุกรนะครับมูลหมูนะครับ
ครับผมครับ ครับผม
อย่างที่เราเข้าใจกันได้ง่ายๆแล้วก็มีน้ำหมักอีกหลากหลายประเภทในการที่จะช่วยลดปัญหาของพวกศัตรูพืช
ครับผม อื
นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็จะมาดูกันว่าข้าวที่เขาปลูกเนี่ยมีหลายพันธุ์ด้วยกัน
ม ครับ
นะครับมีตั้งแต่มะลิ
ครับ
105 นะครับจนลงมาถึงพันธุ์ข้าวที่น่าสนใจคือข้าวสินเหล็ก
ครับ เอ๊ะเป็นยังไงครับ
นะครับ ก็เขามีข้าวสินเหล็กที่จริงๆแล้วปลูกในลักษณะของเป็นรูปแบบของเกษตรอินทรีย์
อ๋อ
นะครับแต่ว่าที่น่าสนใจคือเขามีการแปรรูปนะครับว่าจากข้าวเปลือกนะครับมาสี
ครับครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สามารถจะนำเอามาแปรรูปนะครับโดยตามปกติเนี่ยก็จะขายโดยทุนที่เขารับมานะครับเฉลี่ยประมาณสักกิโลหนึ่งประมาณ80
ครับผม
บาทนะครับแต่เขาจะขายอยู่ที่ประมาณกิโลละ100ก็มีกำไรกลับเข้าในสู่วิสาหกิจชุมชน
อืม อ๋อครับครับ
นะครับแต่ที่สำคัญคือใน1กิโลนั้นเนี่ยถ้าเขาไปแปลงเป็นน้ำข้าวกล้อง
ครับ
สินเหล็กนะครับ1กิโลเนี่ยจะได้ถึงประมาณ100ขวดซึ่งจำหน่ายขวดละ10
ครับอืม
บาทก็จะได้เงินมา
โอ
ถ้าเราเปรียบเทียบ้แล้วเนี่ยครับขายเป็นข้าวนะครับจะได้กิโลหนึ่งอยู่ที่ประมาณ
ครับครับ
100 บาท
100 บาทครับ
นะครับแต่ถ้านำมาแปรรูปจะได้รายได้เข้ามานะครับที่
ครับ
1,000 บาท ซึ่งก็แน่นอนครับต้องมีหักค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เช่นค่าขวดนะครับ
ครับครับ
ในการขนส่งนะครับ
ครับผมครับ
ในการบริหารการจัดการ
ครับผมครับ
นะครับแต่สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่พี่น้องในชุมชนต่างๆกำลังสนใจในการสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับผมครับ
นะครับกำลังสนใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ครับผมครับ
นะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเน้นนะครับเรื่องของ GI
อืม ครับผมครับ
นะครับคือ Geographical Indication นะครับ
ครับผม
ที่สามารถจะบ่งชี้นะครับลักษณะเฉพาะทางด้านภูมิศาสตร์
อืม ครับ
เพื่อเป็นประโยชน์อะไรครับก็เพราะว่าข้าว
อืม
ของที่บ้านฉางที่ทางด้านอุทัยธานี
ครับ
นะครับก็ถือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับผม
นะครับเพราะว่าใครคนอื่นจะปลูก ข้าวสินเหล็กเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะคนละพื้นที่นะครับก็ไม่สามารถที่จะเรียกร้องนะครับความเป็นเอกลักษณ์ได้เหมือนกัน
อืมครับ ครับผมนี่ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดของสินค้าทางด้านการเกษตรนะครับที่เราจะเห็นในรูปแบบของการที่จะค่อยๆพัฒนานะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับ
ครับผมครับ ครับ อืมครับผมครับ
นอกเหนือกว่านี้เรามีโอกาสลงไปที่ ทุ่งสงนะครับ
ครับผม
ปลาแรดของสแกกรัง
โอ
นะครับได้เจอกับทางประธานกลุ่มนะครับพี่วันเพ็ญ
้ครับ ครับครับผม
นะครับก็มีรายได้ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าการเลี้ยง
ครับผม
ปลาแรดในกระชัง
ครับผม ครับผม
นะครับที่แม่น้ำสแกกรังนะครับก็ถือว่าเป็นของยอดนิยมของที่อุทัยทีเดียว
ครับ ขึ้นชื่อฮะ
นะครับขึ้นชื่อครับว่าใครไปใครมาจริงๆแล้วต้องมีโอกาสชิมนะครับ
ครับครับ ครับผมอืม
แต่ประโยชน์ของทางด้านกลุ่ม ชาวบ้านที่มีการเลี้ยงปลาแรดในกระชังนะครับในแม่น้ำสแกกรังเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ยังสามารถต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับผู้ที่สนใจนำมาแปรรูปนะครับมีทั้งปลาส้มมีทั้ง
ครับ อืม
เรียกว่าทั้งเอาไปปรุงอาหารนะครับอย่างเราไปทานอาหารที่ร้านนกน้อยนะครับเราจะเห็นว่าโอ้โหเมนูอาหารมากมาย
ครับ ครับผมครับ ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยก็
อืม
ในรูปแบบจนไปถึงในเรื่องของ ทำเป็นแกงน้ำยานะครับน้ำยาปลาแรด
ครับ ครับ โอ้โห
นะครับแล้วก็ถ้ามีใครมีโอกาสเดินทางผ่านมาที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
จริงๆต้องเข้ามาแล้วเข้ามาพักอยู่หลายๆวันเลยครับเพราะว่าทั้งสถานที่ท่องเที่ยวอาหารการกิน
ครับ มัน เยอะมาก
นะครับเยอะแยะแล้วก็มีความน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับโดยสั้นที่จริงๆแล้วมองถึงในเรื่องของผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางด้านการเกษตรเช่นเรื่องข้าว
ครับผม ครับผมครับผม ครับ อืม ครับ
นะครับเช่นเรื่องของการประมงน้ำจืดนะครับ
ครับครับ
คือปลาแรดในแม่น้ำสแกกรัง
ครับ
นะครับก็ เป็นสิ่งที่ชาวบ้านในจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยภาคภูมิใจเพราะว่าได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ อืม ครับผม
จากองค์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับที่พระองค์ท่านทรงพระราชทานทั้งกำลังใจนะครับแล้วก็เป็นหลักคิดนะครับที่เป็นประโยชน์ที่ชาวบ้านเนี่ย
ครับผม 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 อืม
น้อมรับมานะครับในการที่จะเพิ่มโอกาสทางด้านการค้าและสร้างรายได้ให้พวกเขา
ครับผม ครับผมครับ
นะครับเขาบอกว่าองค์สมเด็จพระเทพรับสั่งในเกี่ยวกับเรื่องของการกินนอนนะครับแล้วก็สอนอาชีพ นะครับแสดงว่าชาวบ้านเนี่ยจริงๆนอกเหนือจากที่จำหน่ายนะครับ
ครับ ครับ
ในเรื่องของปลาแรดเอง
ครับ
นะครับยังให้คนมานอนพักอยู่ที่กระชังเป็นโฮมสเตย์นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสทานของสดๆนะครับได้รู้ว่าจริงๆแล้ววิถีชีวิตเขาเป็นอย่างไรนะครับได้รู้ว่าเขาหาเลี้ยงชีพตัวเองอย่างไรบ้างนะครับ
โอ้ ครับผม ครับ ครับผม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยชน์ที่ชาวบ้านภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ
โอ้ท่านครับถ้าผมได้ชมรายการตอนนี้เนี่ยผมอยากจะมานอนที่อุทัยเลยนะเพราะเสน่ห์โอ้โหมันตรึงใจจริงๆแต่ทีนี้ผมได้สังเกตดูเขามีการท่องเที่ยวโดยวิถีโดยชุมชนอะไรอย่างเงี้ยผมฟังไม่ถนัดนี่เป็นยังไงครับ
ต้องเรียนเชิญเลยครับ มีมากมายเลยครับจริงๆแล้วท่องเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานี
ครับ ครับ
นะครับ เราจะทราบกันดีนะครับว่าเป็นพื้นที่ทางด้านประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับตลอดระยะเวลานะครับของราชวงศ์จักรีสิ่งที่สำคัญครับเมื่อกี้พี่ได้กล่าวไว้ตอนต้น
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับว่าเป็นเมือง
พระชนก
นะครับของพระชนกจักรี
จักรี ครับผม
นะครับซึ่ง นอกจากที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานนะครับ
อืมครับ
ตั้งแต่รัชสมัยของล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับผม ครับ
นะครับท่านทรงเสด็จประพาสทางชลมารคือทางแม่น้ำ
ครับผมครับ
นะครับ แล้วก็ได้ผ่านมามีวัดวาอารามนะครับที่ท่านเสด็จนะครับ
ครับผม
ลงมา
ครับผม
นะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับที่
ครับผมครับ
ได้สร้างนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับของความเชื่อมโยง
ครับ ครับผม
นะครับในรัชสมัยของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็เกี่ยวโยงกับทางด้านการท่องเที่ยวในจังหวัดอุทัยที่คนจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยภาคภูมิใจ
ครับผม ครับผมครับ
นะครับแล้วก็พูดคุยเรื่องราวในการที่จะนำเสนอ
ครับผม
นะครับอย่างเช่น แพที่ในแม่น้ำที่ล้นเกล้ารัชกาลที่5เนี่ยท่านทรงเสด็จมาแล้วก็ประทับนะครับอยู่ที่ในแพ
อืม ครับครับ
นะครับก่อนที่พระองค์ท่านจะทรงเสด็จนะครับลงจากที่ทางแพเนี่ยมาขึ้นมา
ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นในวัดวาอารามอย่างเช่นวัดอุโปสถารามนะครับในสถานที่ต่างๆนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ก็ต้องเรียนนะครับว่าจริงๆมีเรื่องราวสถานที่ที่สำคัญมากมาย
ครับผม
นะครับจริงๆแล้วอยากจะได้มีโอกาสนะครับให้ทางผู้ที่สนใจติดตามนะครับได้มีโอกาสมารับฟังครับว่าจังหวัดอุทัยธานีซึ่งจริงๆแล้วไปมาได้โดยง่าย
ครับ ครับผม
นะครับอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็เรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่น่าค้นหาเป็นอย่างยิ่ง
ครับ ครับผม
นะครับก็อยากจะเชิญชวน
ครับผม
นะครับให้พี่น้องชาวไทยเราใครที่จริงๆแล้วรักที่จะชอบในการที่จะค้นหา
ครับ
นะครับประวัติความเป็นมาความเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละท้องที่นะครับได้มีโอกาสมาศึกษาว่าจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยน่าค้นหาขนาดไหน
ครับ นั่นสิครับแต่ที่นี้เรามาวกมาในเรื่องของความมั่งคั่งมั่นคงยั่งยืนในยุคนี้เราต้องก้าวไปข้างหน้าแล้วตรงนี้เนี่ยเรื่องประชารัฐสามัคคีเรามาดูแลตรงนี้ด้วยศักยภาพตรงนี้เนี่ยน่าจะมาเติมเต็มและขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นคงยั่งยืนยังไงครับ
ในการทำงานครั้งนี้ที่ท่านนายกรัฐมนตรี
ครับผม
ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านเน้นให้ความสำคัญคือการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วน
ครับผม ครับ ครับผม
นะครับคำว่าประชารัฐเนี่ยนอกเหนือจากมีรัฐเอกชนนะครับแล้วก็ประชาชน
ครับ ครับ
ซึ่งสำหรับในคณะพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐเนี่ยเราเน้นให้ความสำคัญซึ่งรวมไปถึงทางด้านภาควิชาการ
ครับผม อา
และก็ภาคประชาสังคม ฉะนั้นจริงๆเรามี
ครับ
5 ภาคส่วนด้วยกัน
ครับผม
ภาครัฐ ภาคเอกชน
ครับ
ภาควิชาการ
ครับ
ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน
อืม
การทำงานร่วมกัน
ครับผม
นะครับอย่างเกิดความมีส่วนร่วม
ครับผม
นะครับนั่นสะท้อนให้เห็นถึงความยั่งยืน
ครับผม
นะครับเพราะว่าได้ใช้ความคิดร่วมกันได้คิดอ่านร่วมกัน
ครับผม
นะครับอยากจะทำอะไรในสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับอย่างเช่นประชารัฐรักสามัคคีอุทัยธานี
ครับผม ครับผม
นะครับเรามีการพูดคุยอย่างในที่ประชุมเมื่อสักครู่นี้กันอย่างมากมายนะครับ
ครับผม อืม
บางคนมองว่าจริงๆจะทำอย่างไรให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน
ครับครับอืม
นะครับบางคนจะบอกว่าจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์ต่อคนในชุมชน
อืม
นะครับ คือคนที่ทำมาค้าขายนะครับทำอย่างไรที่สามารถจะรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม
นะครับเมื่อกี้พี่พูดถึงผมไม่กล้าแตะไปเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ด้วยตัวเองไม่ได้เป็นคนจังหวัดอุทัยธานี
ครับผมครับอืม
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนอุทัยเนี่ยจะมีความรักนะครับแล้วก็หวงแหนนะครับ
ครับผม
ในพื้นที่การท่องเที่ยวที่แตกต่างกันไปเช่นพอเราพูดถึงอุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้ง
อืม ครับ
นะครับคนที่รักทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับก็อยากจะรักษาผืนป่า
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ธรรมชาตินะครับให้ยังคงอยู่ตลอดไป
ครับผม อืม ครับ
นะครับถ้าเรามาพูดถึงคนที่รักศิลปวัฒนธรรมก็ยังมีวัดวาอารามนะครับ
ครับ อืมครับ
มีเรื่องของทั้งถ้ำที่จริงๆสะท้อนให้ถึงในเรื่องของ งานภาพตั้งแต่ยุคโบราณ
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็น3กลุ่มงานที่พี่กล่าวถึงเนี่ยครับจริงๆแล้วเป็นความเชื่อมโยงกัน
ใช่ครับผม ครับผม
เพราะว่าเกษตรเป็นเรื่องของธรรมชาติที่จริงๆอยู่ใกล้ตัวพวกเราทุกๆคน
ครับผม
นะครับประเทศไทยเราต้องถือว่าพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจนะครับเรายังมาจากทางด้านการเกษตร
ครับผมครับ ครับ
นะครับและการเกษตรเนี่ยจริงๆแล้วทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์
ครับผม
นะครับก็ให้ผลผลิตทางด้านการเกษตรของเราที่เป็นคุณค่าต่อการหาเลี้ยงชีพมากมายเช่นข้าวเช่นพืชผักผลไม้
ครับ ครับ ครับผม
นะครับสิ่งของต่างๆที่เราพอจะเรียกว่าหาได้นะครับจากทางทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์
ครับผม ครับผม
คราวนี้พอเรามองว่าสินค้าทางด้านการเกษตรที่เราได้รับมา
ครับ
ถ้าเราอยากจะมาพัฒนาแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
เราก็ต้องนำมาแปรรูป
ครับผม
นะครับแปรรูปที่คิดกันง่ายๆนะครับเช่นอย่างเรามีกล้วยเราเอากล้วยมาตากมาอบมาทอดนะครับ
อืม
มาทำในรูปแบบทั้งปิ้งทั้งย่างนะครับได้มากมาย
ครับ
นะครับแต่เรื่องพวกนี้เราก็จะรู้ว่าจริงๆก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าหานะครับกลุ่มผู้บริโภคนะครับในลักษณะที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ
สร้างมูลค่าเพิ่มไปมากถึงขนาดไหนเช่นเราไปทำเค้กเราสามารถจะส่งออกไปในพื้นที่ที่ห่างไกลมากยิ่งขึ้น
อ๋อ
นะครับรูปแบบนี้คือเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ
ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเรากลับมามองนะครับอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ผมยกตัวอย่างในเรื่องของข้าว
อืม ครับ ครับผม
สินเหล็ก
ครับผม
ข้าวสินเหล็กเนี่ยครับพี่เขามาทำน้ำ นะครับที่เรียกว่าน้ำของ เรียกว่าเป็นน้ำจริงๆคือข้าว ข้าวกล้อง
ข้าวกล้องทำนองนั้นใช่ไหมครับ
นะครับน้ำข้าวกล้องสินเหล็กนะครับพี่จะเห็นว่าการที่เขาคั้นน้ำนะครับมาจากข้าวเขายังเหลือกาก
อ๋อครับ อืมครับ
นะครับกากเนี่ยเขายังไม่ได้ เอาไปทิ้งไปไหนนะครับยังจะเอามาทำในเรื่องของเค้ก นะครับที่สามารถจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกนะครับฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่จริงๆแล้ว
อ๋อครับครับครับ อืม
วิสาหกิจชุมชนในพื้นที่กำลังสนใจในการปรับตัว
ครับผม ครับผม
เรียนรู้
ครับผม
พัฒนา
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจในชุมชนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการแปรรูปส่วนสุดท้ายที่พี่บอกว่าเกษตรแปรรูปและท่องเที่ยวโดยชุมชน
อืม ครับผม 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 ครับผม
ท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยสร้างโอกาสนะครับและสร้างประโยชน์มากมายขนาดไหนก็คือว่า
อืม อืม
เราต้องการที่จะสื่อสารโดยให้คนนอกพื้นที่เนี่ยสนใจเข้ามานะครับเยี่ยมชมแล้วก็มาท่องเที่ยว
ครับ ครับ
นะครับในจังหวัด